แบบ มึงคิดว่าเขาสวยอะ <laughs> เขาอยากให้คนอื่นเห็นเขาอย่างนั้นเหรอวะ สวัสดีค่ะ เอาหนึ่งพูดจริงไหมทุกคน มันละเมิดศพนะ ทำทำไมอะ คุณทำทำไม คุณทำไปเพื่ออะไร คุณอยากดังเหรอ หรือคุณอยากให้มีคนมาติดตามช่องเหรอ คุณถึงต้องเกาะกระแสศพ ไปถ่ายรูปศพในโรงเย็นเอามาลง เลย มันเอาออกไปแล้ว คลิปมันก็ ไหลไปทั่ว ทำอะไรไม่ได้แล้วอะ อุ้ยสงสาร สงสารคนตายยิ่งเป็นลูกผู้หญิงด้วยกันนะ เขาเป็นคนสวยอะ มันไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ย เขาไม่มีจิตใจ เขาไม่รู้เรื่องที่อะไรแล้ว เราจะทำอะไรกับเขาก็ได้นะเว้ย ขอโทษที่เห็นต่าง
ยังตามกันต่อสำหรับการเสียชีวิตของซ้ออี๊ดสบู่สัปปะรดนะคุณผู้ชมแน่นอนว่าการเสียชีวิตของคุณอี๊ดเนี่ยมีเรื่องราวมากมายและก็มีแง่มุมให้พูดถึงเนี่ยอย่างกว้างขวางแล้วก็ต้องบอกว่าบางฝ่ายนี่ก็มีดราม่าต้องบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมีเรื่องราวมากมาย จนมาถึงงานศพของคุณซ้ออี๊ดเนี่ยคุณผู้ชม ก็ยังไม่จบผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมตอนเธออยู่เนี่ยโอ้โหมีดราม่ามีไม่ด่าทอเธอแต่พอเธอเสียชีวิตเนี่ยกลับรักเธอเนี่ยขึ้นมาซะงั้น ต้องบอกว่าเรื่องราวนี้เนี่ยคุณผู้ชมถูกวิจารณ์อย่างกว้างขวางหลังที่งานศพของซ้ออี๊ดเนี่ยเริ่มขึ้น เราไปกันที่เพจของอีซ้อขยี้ข่าวก่อน อีซ้อขยี้ข่าวมีการตั้งคำถามนะผู้ชมว่าทำไมต้องมีพวกกลุ่มอินฟูจำนวนหนึ่ง ที่ไปไล่ทำเนี่ยคอนเทนต์ขยะ และอย่างแรกที่รุนแรงที่สุดเลยเนี่ยคุณผู้ชมก็คือการมีการไปเปิดเนี่ยโรงเย็นของคุณอี๊ด แล้วก็มีการถ่ายลง TikTok ทำคอนเทนต์สนุกสนานเฮฮาบางคนเนี่ยโอ้โหก็ทำเป็นเศร้าแต่ว่ามีการไปเปิดโรงเย็นเพื่อที่จะทำคอนเทนต์และก็มีคนบอกโอ้โหเห็นซ้ออี๊ดเฮี้ยนมากเป็นเรื่องผีซะอย่างนั้น คือแง่มุมที่มันออกมาเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันทำให้คนที่เขาเห็นเนี่ย กับคนที่ไปงานเนี่ยมีความคิดที่ต้องบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าทำหรือเปล่า คือคนก็เสียชีวิตไปแล้วเหมือนเปิดโรงเย็นเนี่ย เป็นเปิดตู้เย็นเลยอีซ้อขยี้ข่าวเนี่ยก็ได้มีการโพสต์ไว้กับการไปทำคอนเทนต์ลักษณะแบบนี้ซึ่งอีกคนนึงคุณผู้ชมเนี่ยคนนี้เนี่ยออกมาพูดได้ดีมากเลยนะก็คือคุณหนึ่งบางปู คุณหนึ่งบางปูเนี่ยมองเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับดราม่าที่มันเกิดขึ้นกับการไปเปิดโรงเย็นเนี่ยเหมือนเปิดตู้เย็นที่บ้านเนี่ย คุณหนึ่งบางปูเนี่ยบอกนะคุณผู้ชมว่าแบบนี้เนี่ย มันเป็นการเหมือนไม่เคารพคุณอี๊ดเลยอะ ไม่เคารพคุณอี๊ดเลยตอนเนี่ยบอกว่าไปเนี่ยรักและรู้สึกอะไร แต่ไปเปิด โรงเย็นเล่นกันถ่ายคอนเทนต์ลง TikTok มันก็เลยเป็นปัญหาคุณผู้ชม ซึ่งคุณหนึ่งบางปูเนี่ยมองนะฮะว่าการทำแบบนี้เนี่ย มันเป็นการไปละเมิดศพของคุณซ้ออี๊ดหรือเปล่า เพราะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชม ใครเสียชีวิตก็แล้วแต่เนี่ย แต่มีคนเนี่ยไปเปิดโรงเย็นทำคอนเทนต์โอเคเข้าใจว่าคุณอี๊ดเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียง แต่เธอเนี่ยก็ควรได้รับเขาเรียกว่ารับคำอะไรแล้วก็ได้รับเกียรติแม้เธอเนี่ยจะเสียชีวิตไปแล้ว หนึ่งบางปูมองว่าเรื่องนี้เนี่ย มันคือการไปเกาะกระแสคนเสียชีวิต หรือว่าไปเกาะกระแสของคุณอี๊ดหรือเปล่า มันเป็นร่างแล้วนะผู้ชม แต่มีการไปเปิดโรงเย็นเนี่ยเพื่อที่จะทำคอนเทนต์กัน ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยคุณหนึ่งบางปูเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ไว้อย่างน่าสนใจ เราไปฟังเสียงของเธอดูหน่อยฮะ
ถ้ามึงไม่ลบกูจะฟ้อง ละเมิดศพ โอ้แบบ มึงคิดว่าเขาสวยอะ <laughs> เขาอยากให้คนอื่นเห็นเขาอย่างนั้นเหรอวะ สวัสดีค่ะ เอาหนึ่งพูดจริงไหมทุกคน มันละเมิดศพนะ ทำทำไมอะ คุณทำทำไมคุณทำไปเพื่ออะไร คุณอยากดังหรอหรือคุณอยากให้มีคนมาติดตามช่องหรอคุณถึงต้องเกาะกระแสศพ ไปถ่ายรูปศพในโรงเย็นเอามาลง แล้วคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์นู่นนี่นั่น สงสารศพว่ะ ละเมิดศพมาก ถ้าเป็นเมียกูกูจะฟ้องเลย มันเอาออกไปแล้วคลิปมันก็ ไหลไปทั่ว ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะอุ้ยสงสาร สงสารคนตายยิ่งเป็นลูกผู้หญิงด้วยกันนะ เขาเป็นคนสวยอ่ะ มันไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเขาไม่มีจิตใจเขาไม่รู้เรื่องที่อะไรแล้วเราจะทำอะไรกับเขาก็ได้นะเว้ย ขอโทษที่เห็นต่าง เห็นใจ คลิปมันจะอยู่ไปอีกนาน เกิดลูกเขาโตลูกเขามาดูอะมึง มันอ่อนแอไหมผู้ชม มันต้องมีอะไรพี่เรื่องเนี้ย หนึ่งก็รักษาโรคซึมเศร้าเหมือนกัน การที่ทำให้เขาดิ่งอ่ะเพราะเขาไม่มีใครดูแลเขาอย่างใกล้ชิดหรือเปล่า เขาต้องกินยานะพี่บอมอย่างหนึ่งอ่ะหนึ่งต้องกินยา9 โมงรอบนึง กินยา3 ทุ่มรอบนึง คุณแม่หนึ่งจ้างคนมาดูแลเรื่องยาโดยเฉพาะเลยนะ ดูแลเอาข้าวเอาน้ำเอายาให้หนึ่งกินจนหนึ่งดีขึ้นหนึ่งป่วยประมาณ3 ปี3 ปีกว่าๆ เป็นบ้าเป็นบอจน
คุณผู้ชมนี่ก็เป็นเสียงของคุณหนึ่งบางปูแน่นอนว่าเธอเนี่ย ไม่ค่อยที่จะโอเคกับการที่มีคนเนี่ยไปทำคอนเทนต์ลักษณะนี้ อีกเรื่องราวหนึ่งอันนี้ไปให้ดูคลิปนะผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณกันหน่อยเพราะต้องบอกว่ามีคนไปทำคอนเทนต์เนี่ย กันค่อนข้างเยอะบอกว่ามีคนเนี่ยเห็นคุณอี๊ดเนี่ยนั่งอยู่บนโลงบ้างนั่งอยู่บนโลงเย็นบ้าง อีกเรื่องราวหนึ่งมีคนเนี่ยเขาออกมาทำคลิปคุณผู้ชมบอกว่าระหว่างที่เธอเนี่ยไปห้องน้ำที่วัด ได้เจอเหตุการณ์เนี่ยแปลกๆบางคนเนี่ยก็ไปเจอนะบอกว่า ตาลปัตรเนี่ยล้มลงมาเองบ้างมีการเคลื่อนไหวนู่นนี่นั่นต่างๆนานาแต่เรื่องนี้เนี่ยเขาเล่ามาเป็นเรื่องราวเลยนะคุณผู้ชมของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งบอกว่าระหว่างที่เธอเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนของคุณอี๊ดนี่แหละได้มีการเดินไปห้องน้ำกลับเจอเรื่องราวแปลกประหลาดเกิดขึ้น แน่นอนว่าไม่รู้ว่าเรื่องไหนจริงหรือว่าเรื่องไหนไม่จริงคุณผู้ชมแต่เรื่องนี้เนี่ยอยากจะให้ได้ฟังกันไว้สักหน่อยกับเรื่องราวของคุณอี๊ดที่โอ้โหต้องบอกว่ามีแต่คนบอกว่าเธอเนี่ยเฮี้ยนมากเราไปปิดท้ายด้วยคลิปนี้ฮะ
ก็คือเริ่มแรกอะไปฉี่ ที่ห้องน้ำกับเพื่อนเนี่ยแล้วก็พี่แล้วก็ เมียของเฮีย ไปเข้าห้องน้ำ แล้วเนี่ยเปากับเพื่อนอะกับพี่เนี่ยเข้าสองคนห้องเดียว แล้วแฟนของเฮีย ก็เข้าคนเดียวห้องแยก แล้วไฟห้องแรกอะดับ แต่ต้องพูดก่อนนะว่าทั้งศาลาวัดอะไฟอะมันมีสวิตช์เดียวกันหมด ถ้าจะปิดสวิตช์ลงอะมันต้องหมดทั้งวัด แต่ที่ไฟมันดับอะดับแค่ในห้องน้ำ ใช่ค่ะพี่จริง
ไม่ใช่สวิตช์ไฟห้องน้ำอะ
อ่า
อยู่ที่ครัว
อ่า
แล้วครัวมันไม่มีใครอยู่เขานอนกันหมดแล้ว แล้วทีเนี้ย ถ้าไฟตกอะมันจะปึ๊บปึ๊บแล้วก็ติดอันนี้คือเขาเรียกไฟตก
อืม
แต่ถ้าแบบว่า ปึ๊บ ปึ๊บอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามีคนเล่นไฟเข้าใจไหมเออและอันนี้ก็คือว่าห้องแฟนห้องน้ำพี่นุ่นนะ
อืม
แฟนของเฮียกีอะ
อ่า
ก็เลย ดับก่อนพอดับปุ๊บเขาก็มาเคาะประตูห้องเรา
อืม
ห้องน้ำเราเพราะว่าเราอะเข้ากันสองคนใช่ไหม
อืม
แล้วทีนี้ พอเราของเราอะยังไม่ดับ พอ พอทีนี้ อะไร
อ่ะแล้วต่อ
พอทีนี้พอของเขาดับปุ๊บเขาก็ออกไปข้างนอกพอออกไปข้างนอกปุ๊บ เขาก็มาเคาะประตูเรา
อืม
แล้วของเราก็ดับเลย
ใช่
แล้วเราเป็นคนที่กลัวเราก็เลยจับเพื่อนอย่างนี้
จับกันจับมือกันว่าอยู่
จับอย่างนี้ อยู่เฉยๆ
คิดว่าคนแกล้ง
เออแล้วก็ หนึ่ง
พี่ทีนี้พี่นุ่น ก็เลยเคาะ
อะไรอะ EP อะติดอ่าง
คืออะไร
อีสานไง
อ่า
เออแล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าตกใจกันไงว่าแบบเฮ้ยแล้วพอออกมาแล้วก็ถามลุงว่า
ใช่
ลุงสวิตช์ไฟห้องน้ำอ่ะ
ไม่ดิออกมาไฟแล้วเปิด
เออ
ไฟแล้วติด
แล้วเราก็ไปถามลุงว่าสวิตช์ไฟห้องน้ำอ่ะอยู่ไหนใครปิดไฟอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
แล้วก็ถามลุง
สวิตช์ไฟห้องน้ำอ่ะอยู่ที่ครัว เออ
อืม
ไม่มีแล้วที่ครัวเขาไม่มีใครอยู่ไงเขาหลับกันหมดแล้ว
ใช่
แต่ถ้าไฟตกอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอกไฟตกมันจะปุ๊บปุ๊บ
มันต้องดับทั้งหมดด้วย
ไฟตกก็จุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้แต่นี่เหมือนปุ๊บ
มันไม่ใช่ห้องน้ำใช่
ปุ๊บ
อืม
เนี่ยเข้าใจปะ
แล้วทีนี้ก็มาชั่วโมงของชั่วโมงเนาะ
เออ
ก็เข้าตี 4แล้ว เปาว่าจะกลับ
จริงอันนี้ของจริง
คืออันนี้ของจริงเลยนะไอ้ไฟอ่ะก็ 50/10แต่พอมาตอนเปาจะกลับอ่ะทุกคนอ่ะนั่งรวมกลุ่มกันอยู่ เนี่ยก็นั่งรวมกลุ่มกันอยู่แล้วเปาอ่ะจะกลับแล้วเปาชวนเพื่อนบอกว่ามึงพาไปข้างหลังหน่อยจะไปบอกพี่ว่ากลับแล้วนะ
เออ
ก็เพื่อนก็เลยไม่เดินตามมาเปาเดินไปคนเดียว ก็เลยเดินไปคนเดียวแล้วก็เคาะลงว่าพี่หนูกลับแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูมาหาใหม่นะ
เออเพราะเรามาด้วยกัน
ใช่ แล้วเปาก็เดินไปยังไม่ถึง
ยังไม่พ้นพวงหลีดพอ คือพูดลาแล้วล่ะว่าแบบว่าเออกลับแล้วนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่ามันอะมาหาพี่คนเดียวที่โรงมาเคาะบอกเขาว่าจะกลับบ้านแล้วแล้วทีนี้พอมันเดินออกไปปุ๊บยังไม่ทันพ้นพวงหลีดที่เขาวางเรียงอะนะ
อืม อืม
นั่นแหละ เหล็กล้ม
ใช่เหล็กล้ม
และเหล็กมันหนักมากมันเป็นไป
คนที่ทันไลฟ์จะเมื่อคืนจะได้เห็น
ถูก มันเป็นไปไม่ได้ที่ว่า ลมมันจะพัดแล้ว
โครงเหล็กมันล้มมาเลยรูปอ่ะ
เหล็กมันโค่นมันเป็นไปไม่ได้นะอันนี้คือว่าเหล็กอ่ะมันหนักมากๆเหล็กตั้งฉากอะนะมันหนักมากเลยเออแล้วทีเนี้ย พอทีนี้ปุ๊บก็เลยเอ้าเหล็กล้ม
ใช่
ก็เลยมีคนมาดูกัน
ใช่
พอมาดูกันปุ๊บ พี่ปอนเพื่อนพี่อีทเพื่อนสนิทเขาเลยนะพี่ปอนนะ
เพื่อนรักเขาเลย
เออแล้วทีนี้เขาอ่ะก็จับเหล็กอยู่เนอะเขาจับเหล็กแล้วเขาเผลอแบบว่ามือเขาเผลอไปแบบว่าแบบไปจับม่านอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาแหวกไปอ่ะ
ใช่ปอนน่าเสีย อืม แหวกม่านไปเห็น
แล้วเขาเห็นพี่อีทเขาก็เลยเข่าอ่อนเข่าทรุด
นั่งไงนั่งยังไงพี่นั่งไง
ใคร
นั่งชันเข่าอ่ะ
เออ
นั่งอย่างนี้ชุดขาว
นะ เออแล้ว
ยิ้ม ใช่
อย่างนี้
แบบนี้เลย
จริง
คือคนที่ทันไลฟ์จะเห็นเลยว่าพี่ปอนหน้าเสียมาก
ใช่
คือล้มจากเก้าอี้ลงมาเลย
ใช่
ล้มแล้วหน้าเสีย
ในไลฟ์อะนะ
แต่มีคลิปนะแต่ที่เปากับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆอ่ะที่ไม่ลงคลิปเพราะว่าเดี๋ยวหาว่าสร้างกระแสเดี๋ยวว่าเดี๋ยวหาว่าหาแสงเนาะ
ใช่
ก็เลยเดี๋ยวเราให้จบงานอ่ะเผาเสร็จแล้วพรุ่งนี้
จริง เออ
ThaiNews สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ย ThaiNews ของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะ คุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ ThaiNews ออนไลน์ครับ